มืออะไรเอ่ยเตรียมตัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านการใช้งานมาแล้ว
มือสองค่ะ
อย่าเลี่ยนได้ค่ะ
ตึง
จับดูค่ะ สีแดง
บ่ได้ดอก
เจ้าคือหูเรียนเจ้าคือหูมือสอง
โอ้ยข่อยใส่ดู
<laughs> ต่อนะคะ
ค่ะ
ตำรวจ
ตำรวจ
มือตรวจจ้ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
มือไว
ยังไม่ใช่ค่ะ
ออกมือปราบค่ะ
ถูกต้องค่ะยายเป
เพราะว่าเขาเจ้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดงเขาเด้อ แดงค่ะ
<laughs> ค่ะต่อนะคะ
ค่ะบ่เห็นที่จอนนี่มือปราบมันคอยนี่ FC เล่า
โอ้ยข่อยลืมตัวล่ะข่อยกระเบื้องอยู่ข่อยละลืมได้จังไดวะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
เธอขับรถยังไม่เก่ง
มือใหม่หัดขับค่ะ
ถูกต้องค่ะยายเป
โอ้ยโศกมาโศกมา แดงค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะ
โอ้ยคือสิกินยากแต่น้ำมันนี่
กีฬาฟุตบอล
มือโกค่ะ
ถูกต้องค่ะยายเลียนปาดคือเก่งแท้
เรียน
ว้าสีชมพู
โอ้
ส้มผู้พนะ
เออเพลง
ไปเอารางวัลก่อนค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิลืม
ก่อนนะ
ค่ะ
เท่าไหร่คะ
โอ้
ตำแหน่งที่ไม่ต้องการมาได้ยังไงจ๊ะ
ตึ้งหน่อยค่ะ
ตึงตึง
เจ้าคือหูแท้โกประตูแม่นผู้ใดจะไปเบิ่งดูเตะ
ไม่ต้องการก็ได้ เอากลับไปเบิ่งดูล่ะเนาะ
ผู้ใดอยู่หันลูกหลาน
บ่ผู้บ่าว
ผู้บ่าวรุ่นนี้
ค่อยมักผู้บ่าวรุ่นน้อง
โอ๊ย
โอ้ โอ้
เงินเนี่ยสีม่วงเอาติดให้หน่อยค่ะ
อุ้ย
โอ้โห
ติดเลยค่ะไม่เป็นไรเอาติดตรง
ข้างหลังหยิบ
ติดเลย
สีม่วง
มาแล้วค่ะสีม่วงนะคะ
ค่ะ ผู้บ่าวรุ่นน้องลูกโป่งแตก
จ้ามา
รุ่นน้องเฮ็ดเป็น
เลย
ผู้บ่าวรุ่นน้อง
แล้วเพียงพี่น้องเอ้ยต่อค่ะ
ต่อนะคะ
จ้า
ค่ะ
เอเอ
หัว
เอเอ มืออะไรคะ
โอ้มือกล้วยมือกล้วยเปค่ะกล้วยเปค่ะ
ถูกต้องค่ะได้เสย
ดิเอ้ยได้เสยได้เสยดิเอ้ยจกเสย <laughs> จกเสย
ยายแปะเราบ่มีหลานเลี้ยงเราเลยบ่รู้
บ่ได้สั้นฉันว่าหมาน
คอยคิดไปพ่อยังเอเฮฮาฮาขับจากงานนะแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นพูน่ะโอ้
นี่ โอ้ยนี่แหละนะเขาเลี้ยงหลานนะ
บ่ได้ดอกคอยคันดิเป็นจังสี
ต่อนะคะ
มือ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสำนวนไทยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แสดงตัวตนเป็นผู้มีศีลธรรมแต่พฤติกรรมชั่ว
มือถือสากปากถือศีลค่ะ
ยายแปลได้ค่ะ
ปังปัง
โอ้
เดี๋ยวนี้มือถือโอ
ว้าสีม่วง
้
ปาดโต
20เอาไปเลยค่ะไม่ได้เจาะ
โตไม่ต้องเจาะหรอกเธอเจ็บเอาเลย
มาแล้วค่ะตำแหน่งที่ต้องการค่ะมาแล้วค่ะ
ต่อนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ชอบขีดเขียนไปทั่ว
มือเขียน มือวาดภาพ
มือศิลปะค่ะ
ยังไม่ใช่ค่ะเขียนไปทั่วไปที่ไหมจ๊ะ
มือบอลค่ะ
มือมัว สิ
ยายแปลได้มือมัวก็ว่ามาดิ
มือมัว มือวอน
คอยฮอกก็ได้ยิน
โอ้ย
มือมัว
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมือบอลมือมั่ววะซะ
มือมัว
เอามั่วกับมั่วกันเอาน้ำมันไปรถเอา
เอาเขียนไปทัวเนาะ
เขียวค่ะ
โอ้ยเขียวนะ
ไอ้
โอ้ เท่าไหร่คะ
แดงค่ะ
โอ
โอ้หมาน้ฮะ
ป้าทำไมสีเหลือแค่ 2ลูกทำไมพากันหมานจังเลยคะ
ป้าเธอได้ลอย
พลังโคเลโคเลข้างบนเลยไม่รู้อะไรอะค่ะ
วันนี้ ทำไมเกมจะจบเร็วจังเลยเรามาต่อกันเลยนะคะ
ค่ะ
แฟนใครโทรมา
มือถือค่ะ
ถูกต้องค่ะ ยายแปรกำลังไปน้ำเพชร้
โอ ยแปฉันบ่หมานฉัน
ยังไม่ได้ค่ะ
ข่อยก็บ่มีผู้บ่าวโทรหาคือต้องเรียนเนาะข่อยก็บ่รู้แล้วโทรศัพท์3
บ่หมาน <laughs>
ปีก็บ่มีคนโทร
ต่อนะคะ
ค่ะ
ไม่สบายป่วยเป็นโรค
มือชาเท้าชาค่ะ
เป็นผื่นนะคะเป็นตุ่มเป็นผื่น
เป็นตุ้มเป็นพื้น
มือเป็นห้างกา
เนียวสิหยอด
ไม่ค่ะ
มือเป็นตุ่มพอง
โรคมืออะไรมืออะไร
แพ้ บ่คะ
มือ
มืออะไรคะ
มือเป็นโรคเท้าช้างช้างเท้าอย่างก่อน
มือเป็นตุ่ม
<laughs>
มือเป็นตุ่มมั่งสิค่ะ
เท้าสร้างน้ำดิทั้งเท้า
มือ
มืออะไรที่เป็นโรคเป็นผื่นเป็นตุ่ม
อ๋อมือเท้าปากค่ะ
ถูกต้องค่ะยายแปร
แม่มันนี่
มือเท้าเปีย
มือเป็นสร้างน้ำก็มีพี่น้องเลย
เท้าเปียจ้า
มือเป็นเท่าแม่ สีแดงค่ะ
แดงค่ะ โอ้ย
ไม่ช่วยเขาแล้วยังมาขวางอีก
มือ
มือไม่พาย
ถูกต้องค่ะพูดให้จบค่ะ
มือไม่พายเอาตีนเท้า
มือพายเอาเท้าลาน้ำ
เอามือไม่พายเอาเท้าละน้ำยายแปรได้จ้ะ
มือไม่พายเอาตีนกวดอย่างเดียว โอ้ย
ยังไม่
โอ้
แดงค่ะ
ได้ค่ะ
มือไม่พายแต่เอาเท้าลาน้ำสิ
ต่อนะคะ
มันก็บอกว่าเป็นเนาะ
แม่นยำค่ะแม่นยำรู้จักไหมคะ
มือฉมัง
ถูกต้องค่ะ อุ้ย วันนี้ผู้บ่าวเป็นนักแม่นยำบ่เนาะ
มีผู้บ่าวเอา
สีแดงว่าไร
มีผู้บ่าวยิงปืนตีเลียน
บ่ได้จ้ะ โอ้ยมี
ยิงหนังกระติก
นักสติก
ต่อนะคะ
แม่นมาก
ค่ะแม่นมาก ขัง
พบศพหญิงสาวตำรวจล่าตามหามือ
มือปราบ
พบศพหญิงสาวตำรวจตามล่า มืออะไร
มื
มือปืนค่ะ
ยังไม่ใช่มือปืนค่ะ
อสังหาร
ถูกต้องค่ะมือสังหาร
ฮะ
โอ้ยโอ้เหลืองปาดเอาแทงเบิ้ง
เอาแท่ง
ก็หมานแน่บานนี่เนาะเนาะได้เอาได้เอา
แทงมังกร ตึงตึง
เอา
โอ้
ตำแหน่งที่ต้องการมาแล้วตำแหน่งที่ต้องการโอ้ย
แสดงว่าสีฟ้าเท่าไหร่คะ
สีฟ้า500ค่ะ
โอเคเรามาลุ้นกันเลยนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ย
มีหน้าที่ตีค่ะ
มื
มือแบต มือแบต
ไม่ค่ะ
อกอง
ถูกต้องค่ะ
ตึง
มือแบ็ค ตีกลองไม่ใช่แปร
เติงตะลึงเติงเติงตะลึง
โอ้สีแดงสีแดงบ่
โอเค
เติงเติง
ได้
ค่ะ
ตะลึงเติงต่ำ
สีแดงสีแดงบ่
ต่อนะ
ตึงต่ำ
ได้
คะ
ตึง
ปัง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 
มือปืนค่ะ
ปืน
ยายแปลได้ค่ะมีคำว่ามือค่ะ
เจ้าจังไหนจังว่าปืนเจ้าคือบ่ว่ามือจูดกระโพก
ปืน มือปืนปืนวะนะ
โอ้ย อ้อม
ยังไม่ใช่
แดงค่ะ
มือสมัง
ค่ะ
มือ
หมอผี
มือ มือ
เจ้าจะว่ามือหมอเด้อ
มือ
หมอผี มือหยังเรียน มือมีด มือมีดหมอค่ะ
มือหมอ <laughs>
เราคิดดู
มือขมังเวท
เราจะเห็นอยู่ในดังๆอะค่ะ ที่หมอผีอะค่ะ
มือปราบสัมภเวสี
ถูกต้องค่ะยายเลี่ยนค่ะ
หมอหยังนี่
นะ
หมอหยัง
บ่ได้
โอ้ สีแดง
มือปราบสัมภเวสีหมอหยัง
เอากระหมอผีล่ะค่ะ
ไปได้ยินแต่หมอปลา
ต่อนะคะ
ค่ะ
บุคคลที่เจ้านายไว้วางใจ เขาเรียกว่ามืออะไร
ฮะ
มืออะไรคะ
มือเที่ยงตรง
มือยก
โอ้ยเนาะไม่เคยได้ยินตี ฮะ ลูกน้องแม่ไปแต่เอาไปด้วยไม่เคยได้ยินเหรอคะที่
มือขวา
ถูกต้องค่ะมือขวาค่ะยายเลียน
อ๋อมือขวาพะนะ
ว้ายยายเปียเกมจบแล้ว
ว้าว
สีฟ้านะเธอ
ไปจิ้มทำไม ไปจิ้มตึงหรือยังยังไม่ตึงเลยวันนี้
ตึงตึงตึง ตึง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 
ยายเปียเขาได้ไปแล้ว
โอ้ยอ้ายได้แล้ว500 500ตึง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 
มือหยังก็มือหยังก็เรียน
ตึงตึง ตึงตึง มือขวาจ้ามือขวานี่มือขวา
บ่ตอนก่อนที่มือขวาแหม
เอามือยังก่อลืมแล้ว
เออมือล้างถ้วย
ลืมแล้ว